สาวคดีมือที่ 3 ค่ะ บอกเลยว่าชีวิตพังหนักมากนะคะ ตกงานเซ่นพิษข่าวฉาวค่ะ ไม่มีเงินจ่ายจนต้องเสียศักดิ์ศรีมาร้องขอความเป็นธรรมจากเมียหลวงผู้ชมค่ะ เรื่องนี้นะคะทำให้โอ้โหคอมเมนต์แทบแตกเลยค่ะ เพราะว่าเพจดังอย่างเจ๊มอย108นะได้มีการออกมาเผยความคืบหน้าถึงสาวมือที่ 3 ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเธอคนนี้ทำให้ชีวิตคู่และครอบครัวของคู่รักคู่หนึ่งพังทลายลง จนถึงขั้นมีเรื่องฟ้องร้องมือที่ 3 นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนกรรมจะติดจรวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าตกงานเซ่นพิษข่าวฉาวสนั่นวงการเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าเพจเจ๊มอย108เนี่ยก็ออกมาระบุข้อความค่ะบอกว่ากรรมมันตามทันไวมาก สภาพของมือที่ 3 ที่ทำครอบครัวเขาพัง 1 ตกงานเพราะข่าวฉาว 2 โดนฟ้อง 3 แพ้คดี 4 ไม่มีเงินจ่าย จนต้องเสียศักดิ์ศรีมาร้องขอความเป็นธรรมจากเมียหลวงก้มหน้ารับกรรมไปก่อนนะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไป การทำบุญก็ไม่ช่วยอะไรนอกจากเปลี่ยนจิตใจตัวเอง คิดดีทำดี เลิกปลอมทำบุญมาทั้งชีวิต มันก็ขิดเพราะผิดศีลข้อ 3 อย่าเอาความใจดีของเมียหลวงเนี่ยมาทำให้ตัวเองต้องหลุดพ้นจากกรรมด้วยรัก #อีพิมเมียทนายเจมส์ซึ่งออกมาโพสต์ทำนองนี้แน่นอนค่ะว่าหลายคนก็มีชาวเน็ตนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าว คือเขาก็บอกว่าสมน้ำหน้านะ สมน้ำหน้ามือที่ 3 นะที่ทำแบบนี้ทำตัวเองแท้ๆ แน่นอนว่าคอมเมนต์เนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เป็นเอกฉันท์เลย เอาเป็นว่าไม่ต้องตามสืบนะคะว่าคู่ไหนเป็นคู่ที่หลายๆ คนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นใครนั่นเองค่ะ